สวัสดีครับ ผม นายกุญช์พิสิฎฐ์ คงนุรัตน์นะครับผมศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต2ครับผม ผมนะครับในฐานะผู้รับผิดชอบโครงการ PISA นะครับผมก็จะพูดถึงเรื่องของ Anywhere Anytime ครับผม
จากสภาพปัญหาที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 โรงเรียนในสังกัด 218 โรง สามารถเข้ารับการอบรมพัฒนาตนเองด้วยรูปแบบ On Demand ของ PISA ได้เพียง 1,500 คนจากจำนวนทั้งสิ้น 2,168 คน คิดเป็นร้อยละ 70 ซึ่งถือว่าไม่บรรลุตามเป้าหมายที่ทางศูนย์ PISA ต้องการให้เกิด คือต้องการให้ บุคลากรสามารถเข้ารับอบรมคิดเป็นร้อยละ100แนวทางการขับเคลื่อน PISA ของสพป.สุรินทร์เขต 2 1. ประชุมสร้างความเข้าใจผู้บริหารในการขับเคลื่อน PISA 2. ส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาผู้บริหารและครูผู้สอนทุกคน 3. ติดตามการนำข้อสอบทั้ง 3 โดเมนลงสู่การนำไปใช้ในสถานศึกษา 4. จัดการแข่งขันทดสอบผู้เรียนในทุกระดับชั้น 5. มอบรางวัลโรงเรียนต้นแบบ 6. จัดเวทีแลกเปลี่ยนและมอบรางวัลเพื่อส่งเสริมและให้กำลังใจ
เรามาดูผลของโรงเรียนกันนะครับ
ค่ะหลังจากได้รับการอบรมครูแกนนำเสร็จสิ้นไปนะคะ ก็ได้กลับมารายงานให้ผู้อำนวยการได้ทราบค่ะ หลังจากนั้นนะคะท่านก็ได้ดำเนินการประชุมชี้แจงคณะครู และบุคลากรทางการศึกษาค่ะ พร้อมทั้งดำเนินการตามนโยบาย และก็กำชับให้คณะครูทุกท่านนะคะ เข้ารับการอบรม PISA on Demand จนครบ 100%ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนาฏศิลป์พรมตวงนะคะ เป็นครูประจำชั้นของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ซึ่งได้รับความรู้นะคะจากสน.กุญช์พิสิฎฐ์นะคะ เราก็นำมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ก็คือเรามาปรับใช้ในการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปี 1 ปรากฏว่าหลังจากที่เราสอนจัดการเรียนการสอนนะคะ นักเรียนก็ รู้จักพยัญชนะ รู้จักสระนะคะ แล้วก็นำมาผสมกันได้ดีค่ะ
จากการที่ได้ทำข้อสอบจากชุดกิจกรรมที่ครูนำมาให้ทำให้ได้ฝึกทักษะการคิด และการใช้กลยุทธ์ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ค่ะ
เป็นชุดกิจกรรมที่ดีมากค่ะ